ผัวฝรั่งแก่งี่เง่านะคะทำเรื่องง่ายๆ ให้เป็นเรื่องยากเนาะโอ้ยเวลาเรื่องยากๆกลับมองว่าง่าย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยเรื่องชีวิตเมียฝรั่งนะคะ ชีวิตคิดว่าเลิศหรูหวังจะมาอยู่ที่นี่ที่จะสบายเนาะ แต่พอมาอยู่จริงๆนะคะ ก่อนจะมาเนี่ยโอ้โหวางแผนอย่างดีเลยอย่างนี้อย่างนั้นให้เมียได้ทุกอย่างเนาะ ไอเราก็อุ่นใจเลยหวังจะสบายนะคะเนาะ มาอยู่ที่นี่ก็โอเคเขาก็ไม่ได้ให้ทำงานนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าปรับตัวเนาะยายจ๋ามองว่าเป็นการปรับตัวเข้าหากัน อย่าลืมว่าฝรั่งไปหาเรานี่หวานแหววนะพักผ่อน เราจะไม่เห็นสิ่งด้อยของกันและกัน แต่พอชีวิตจริงมาอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ยิ่งเราไม่ได้ทำงานแล้วช่วงโควิดนี้ด้วย มันมีเวลาให้กันเยอะใช่ไหม มันเป็นอะไรที่เห็นได้ชัดว่า ทำให้เห็นว่า โอ้ รู้งี้ไม่มาหรอกเนี้ย อยู่บ้านเราสบายกว่านี้เยอะนะ คำนี้ออกจากปากพี่เขาเลยนะว่าอยู่บ้านเราแสนสบายมาที่นี่ต้องทำทุกอย่างนะ ทำความสะอาดบ้านเนาะ ตัดหญ้าทำสนามหญ้าปลูกต้นไม้คือทุกอย่างเราต้องทำ เพราะว่าอย่างน้อยในความคิดก็โอเค เราเป็นแม่บ้านนะ ไม่ได้มองว่ามันหนักหนาเนาะ เราก็มีความสุขที่ทำ เพราะว่าสามีทำงานเนาะ สามีดูแลเรา เราก็มีหน้าที่ดูแลบ้านช่อง อันนี้เป็นใจที่พี่เขาทำนะคะ แต่มันงี่เง่าตรงเรื่องไร้สาระคือว่า โอ้โห รอบบ้าน อย่างนั้นอย่างนี้ฉันทำบ้านไม่สะอาดนะ อุ้ย เธอทำอะไรกินเนี่ยเหม็นจัง <laughs> เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ยิ่งมาใหม่ๆ ยิ่งมาใหม่ๆเนาะ อาหารคนไทยเรายิ่งรุนแรง ยิ่งยายจ๋านะ ทำผัดหน่อไม้ดองนี่บอกเลยว่ากินไปกองอยู่ทางเข้าหน้าบ้าน <laughs> แต่โชคดีนะคะ บ้านยายจ๋า เพราะว่าที่นี่ ไม่มีใครโวยวายได้ <laughs> เพราะยายจ๋าดังกว่า <laughs> คือเราดัดมาตั้งแต่แรกนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยมาพูดกันค่ะ ความงี่เง่าของฝรั่งนะคะ คือเนาะ เป็นคนระเบียบ คือเป็นคนที่มีฐานะเป็นเจ้านายถูกมา นักธุรกิจที่ว่าเป็นคนคอยสั่ง ลืมไปหรือเปล่าว่าอยู่บ้านนี่เมียไม่ใช่คนใช้หรือว่าไม่ใช่พนักงานที่บริษัท ว่าคุณจะต้องสั่งทำนั่นทำนี่ เอาตามใจฉันแบบเอาให้ทันใจฉันเนี่ยนะ นี่ในมุมแรกๆที่มาอยู่ด้วยกันเลยนะ พี่ก็บอกเหลืออดมากๆ 3 เดือนแรกนี่แทบพังเลย <laughs> ว่างั้น แต่พอได้มาพังเนาะ มาระบายพอมาคุยแล้วก็ ฉันไม่มีความสุข ถ้าฉันอยู่ไม่ได้ฉันก็จะกลับบ้าน เขาก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่านิสัยของเขาก็คืออดที่จะบ่นไม่ได้ อดที่จะจุกจิกกับเมียไม่ได้ ในมุมมองยายจ๋าเขาอาจจะมองว่าเธอไม่ได้ทำงานทำการอะไร อยู่บ้านเฉยๆ ทำไมไม่ทำทุกอย่างที่ฉันมองแล้วมันไม่ใช่ ฉันมองแล้วมันไม่ใช่แต่เราน่ะเป็นแม่บ้านเราก็ทำในแบบของเราเราก็คิดว่าบ้านเราก็สะอาดในมุมของเราแล้วแต่ยังไม่ถูกใจ อันเจ้านายฝรั่งนะคะ <laughs> คือผัวของเราเนาะ นะคะนี่เป็นสิ่งหนึ่งทีนี้แกก็เลยปังออกมาเลย <laughs> เอาไง เนี่ยสิ่งฉันทำเนี่ยเธอคิดว่าวันนึงเนี่ยได้หยุดได้อยู่ไหมบ้านก็หลังใหญ่ <laughs> บ้านก็หลังใหญ่นะคะสนามหญ้าฉันก็ต้องตัดนะรอบบ้านหน้าบ้านก็ต้องกวดเก็บกวดนะคะยิ่งมีหิมะรอบบ้านเนาะที่นี่นะคะถ้าอุบัติเหตุหรือมีคนมาล้มหน้าบ้านเราช่วง หิมะตกใช่ไหมถ้าเกิดมีใครมาอุบัติเหตุหรือล้มช่วงที่เข้ามาเดินเล่นหน้าบ้านเราเราจะเป็นคน เสียเนาะเราจะต้องจ่ายค่าเสียหายเพราะเราไม่ทำความสะอาดหน้าบ้านช่วงระหว่างหน้าบ้านเรานะคะยายจ๋าจะพี่ๆน้องๆจะเห็นตอนที่หิมะลงเนาะปู่เขาก็จะไปกวดนะคะกวดถนนทางเดินแล้วก็โรยเกลือเพื่อที่จะให้คนเดินผ่าน ไม่ล้ม ถ้าล้มแล้วเจ้าของบ้านผิดนะคะต้องรับใช้ เสียค่าใช้จ่ายให้กับคนที่มาล้มหน้าบ้านเพราะเราไม่ดูแลหน้าบ้านของตัวเองนี่คือกฎหมายของเมืองนอกนะคะในทีนี้เราอยู่เมืองไทยไม่ได้ทำอะไรเหล่านี้พี่ก็บอกว่า แล้วฉันจะรู้ไหมมันเกี่ยวอะไรกับฉันไหมในชีวิตที่ฉันจะต้องไปดูแลแต่ทีนี้แกก็ลุกขึ้นมาถามเนาะเริ่มต้นคือ1ความไม่เข้าใจ2ก็คือสิ่งที่เกิดที่นี่หรือว่าหลายอย่างต้องมาปรับตัวมันไม่เหมือนในเมืองไทยของเรานะคะทีนี้แกก็มานั่งคิดและนั่งมองเลยว่าโห คิดถูกไหมเนี่ยอยู่เมืองไทยอยู่ได้สบายไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะคะในมุมของตัวพี่เขาเองเนาะมาอยู่นี่นี่โอ้โหนะคะแล้วสิ่งที่สามี เขาเรียกอะไรอ่ะ บอกว่าจะให้เท่านั้นเท่านี้หรือว่า จะจัดการอย่างนี้อย่างนั้นมาถึงตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจเลย ไหนอ่ะไหนบอกว่าจะให้เดือนละเท่าไหร่ก็ไม่เห็นนะคะเนาะอันนี้คิดอยู่ในใจนะยังไม่พูดกับผัวนะยังไม่ได้พูดกับสามีเพราะว่าตัวเองก็คิดแค่ว่าเนาะเราไปช็อปเราไปใช้เราไปจ่ายหรือซื้อของลูกเต้าเรามาเขาก็เป็นคนจ่ายให้ในมุมนี้มีความรู้สึกอยู่ในใจแต่ก็อดทน <laughs> คืออดทนนะคะอดทนเนาะก็หวังนะคะก็หวังว่าข้างหน้าก็จะเขาเรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงเขาได้นี่คือสิ่งหนึ่งนะคะพี่เขาบอกว่าเทคนิคในการอยู่กับผัวเนี่ย บางครั้งอ่ะใช่ไหมทุกครั้งที่ทะเลาะกันใหญ่ๆตรงนี้เป็นช่วงที่คว่ำบาตรนะเราจะต้องดึงยังไงที่จะให้เขาเข้าใจอะไรบ้างยายจ๋าเข้าใจนะยายจ๋าฟังแล้วยายจ๋าบอกเลยว่านี่คือจุดหนึ่งบางครั้งเราทนจนเหลืออด เนาะพอเหลืออดแล้วเนี่ยเราจะต้องระบายความรู้สึกนั้นให้เขาเข้าใจเช่นกันว่าเราแย่แล้วเพราะเรามาอยู่ที่นี่เรามาเพื่อเขาเราเลือกเขาเขาเป็นคนสร้างความสุขให้กับเรา ต่างคนต่างช่วยเหลือกันแต่ทีเนี้ยในมุมมองจะมาสั่งสั่งสั่งเหมือนเราเป็นขี้ข้า เป็นอีแจ๋วในบ้านอย่างเดียวลืมตำแหน่งว่าเป็นเมีย <laughs> หรือท่านเป็นท่านประธานที่ทำงานลืมว่านี่บ้านนะ ฉันเป็นบอสนะคือเมียนะอันนี้คำพูดของยายจ๋านะคะ <laughs> เนาะฉันเป็นบอสนะคือเมีย แหม่เนาะอะไรจะขนาดนั้นนะคะทีนี้ พอทะเลาะกันพอแกก็มาพูดมาคุยฝรั่งเขาก็เริ่มจะอ่อนลงแล้วรู้สึกว่า ก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ได้ทั้งหมดนิสัยคนเราเนาะมันเปลี่ยนได้ไม่ง่ายแต่เราเพียงแค่ว่าจะดึงเขายังไงให้เป็นของเราสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีอันนี้คือจุดสำคัญนะคะหลายคนเสียเปรียบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบอกว่าช่างมันเถอะสิ่งไหนทนได้ทนไปส่วนดีเขาก็มีส่วนที่เขาให้เราก็ยังได้ตรงนี้แหละทำให้เขา ฝรั่งเขาหนักขึ้นทุกวันเนาะร้ายขึ้นทุกวันจนผลสุดท้ายตัวเองก็อดทนไม่ได้ทีนี้พอเราอยู่นานทำให้เขาจนเคยชินพอเราแข็งตัวขึ้นนะพอเราเริ่มปฏิวัติเขารับไม่ได้มันก็จะเป็นพังทลายนะเป็นครอบครัวแตกแยกนะคะเพราะฉะนั้นเนาะเรามาอยู่ใหม่นะการที่ทะเลาะเป็นการทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจแล้วอย่าให้เราเข้าใจเขาอย่างเดียวเราต้องดึงให้เขาเข้าใจเราด้วยว่าเรารู้สึกยังไงนะคะว่าเราเป็นยังไง ยิ่งนะคะ ทุกๆพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ยิ่งคนที่เราจะต้องดูแลด้วยสิ่งที่เรารับผิดชอบในเมื่อเขารับปากตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยมาถึงที่นี่เราก็ต้องควรที่จะพูดเขาให้เข้มข้นในสิ่งที่เราควรรับผิดชอบนะคะตรงนี้เป็นจุดสำคัญเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะพี่เขาก็ ยายจ๋ามองว่าอันเนี้ยใช่ คิดไว้วางแผนนะสิ่งไหนอดโอเคนะคะสิ่งไหนเกินเหลืออดเราก็ต้องพลิกล็อกให้เขาเข้าใจฝรั่งมีอยู่อย่างนะคะอย่าปล่อยให้เคยตัวเนาะ เขาคิดเองไม่ได้เพราะสมองเขาหนึ่งงานการรับผิดชอบในตัวเราเราเข้าใจนะคะเนาะการรับผิดชอบครอบครัวสองถ้าเขาเคยเป็นนายจนเคยตัวเราจะแย่ ถ้าติบอกว่าเหม็นปลาร้าไม่กินไม่เป็นไรไม่กินแล้วเราจะอดได้นานขนาดไหน นะคะอดได้นานขนาดไหนให้คิดแค่นั้นเหมือนเขาอะที่เราบังคับไม่ให้เขากินชีสเหม็นๆน่ะโอ้ยอันนั้นค่อยว่าเหม็นกว่าปลาร้าเด้อสำหรับค่อยเนี่ย <laughs> ยายจ๋าเคยด่าสามีนะยูติว่าปลาร้าฉันเหม็นยูดูซิเนี่ย <laughs> ชีสยูเนี่ยเหม็นยิ่งกว่าขอโทษขออภัยนะคะยายจ๋าเปรียบเทียบ รองเท้าที่ว่าหน้าร้อนเราใส่เหม็นๆถุงรองเท้าเราใส่โรงงานนะ ปลาร้ายังหอมนะวิตามินสูงด้วย สามีก็ขำแต่ของฉันก็หอมของฉันนี่เพราะฉะนั้นเราต้องดึงส่วนเนี้ยที่จะมา balance กันนะคะยอมรับโอเค50-50ครึ่งต่อครึ่ง และสิ่งสำคัญยายจ๋าบอกทุกคนเลยนะว่า อย่ายอมเด็ดขาดเรื่องการ กินอาหารเพราะคนไทยเราขาดไม่ได้เห็นพี่ๆหลายๆคนไม่เป็นไรฉันทนได้ สิ่งที่ฉันได้มากกว่านั้นแต่พอทนเข้าทนเข้าพอมาหาเพื่อนที่บ้านเพื่อนบอกเลยเหมือนกับคนไม่เคยเจอปลา มันทรมานไหมอ่ะ <laughs> มันทรมานไหมอะแล้วทำไมจะต้องทำชีวิตให้ทรมานขนาดนั้นนะคะเนาะเราปฏิวัติได้นะคะเขาแรงมาแรงกลับได้แต่เราต้องรู้จักแรงในมุมที่เราเป็น เนาะเราต้องรู้จังหวะที่จะพูดนะที่จะคุยและที่จะเปรียบเทียบนะคะเมื่อไหร่เราพลิกล็อกเนาะวิกฤตเป็นโอกาสเราเขาก็จะเห็นนะคะหนึ่งฝรั่งจะมีอย่างหนึ่งคือเหตุผลนะคะแล้วดูจังหวะด้วยนะเหตุผลของเราถ้าพูดไม่ถูกจังหวะเขาก็จะไร้ค่าจะไม่เห็นค่าเลยเพราะอย่างน้อย เขาก็เหนือกว่าเราเพราะเราไม่ได้ทำงานนะคะอันนี้จุดหนึ่งสำหรับแม่บ้านที่ไม่ได้ทำงานเนาะแต่สำหรับยายจ๋าเราสู้ไปด้วยกันทำงานไปด้วยกันฉันตัดสินใจเขาก็ไม่มีสิทธิ์นะแต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ยเราไม่ได้เป็นเรื่องกันอยู่แล้วเนาะนี่คือสิ่งสำคัญเหตุผลดีจริงแต่ถ้าเราพูดไม่ถูกจังหวะเขาไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวเราต้องรู้เนาะว่าสามีเราเป็นยังไงทุกๆคนเนาะ การใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกันการพูดการจาและนิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถึงเราจะได้ฟังเพื่อนๆพี่ๆมาเราก็ต้องมาย้อนมองสามีเราด้วยว่าเราควรพูดได้เมื่อไหร่ตอนไหนนะคะจังหวะไหนเราถึงจะได้เหนือกว่าเขานี่คือสิ่งสำคัญอย่าปล่อยให้เขาเคยตัวอย่าปล่อยให้เขางี่เง่าจนเขารู้สึกว่าเขาทำได้ทุกอย่าง พูดได้ทุกอย่างเหยียบย่ำเราได้ทุกอย่างนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขที่สุดบางครั้งเขาแรงมาเราอ่อนบางครั้งเราแรงเขาต้องอ่อนเช่นกันเราถึงจะอยู่กันได้ไม่ใช่ว่าให้เขาเป็นนายอยู่เหนือหัวเราอย่างเดียวนะคะ รวยพอเศรษฐีพอให้เราได้ทุกอย่างอยู่ในกำมือเรา รวมทั้งกระดาษรวมทั้งทุกอย่างอยู่ในกำมือเราอย่างนั้นอีกมุมมองหนึ่งมึงด่าไปยังไงทุกอย่างอยู่ในมือฉันแล้ว อย่างเงี้ยยอมรับยายจ๋าก็ยอมรับนะคะแต่ชนิดที่โวกวักสั่งเป็นนายเนี่ยเอาเงินเธอมีเหรออยู่ไหนอ่ะ ฝันลมเลยในแบงก์อ่ะเห็นตัวหนังสือของเขาไหมอ่ะเขาย้ายไปให้ใครจะรู้ไหมอ่ะ ยิ่งคนที่มีลูกมีเต้าอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม ปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องกระดุมกระดาษเรื่องบ้านเรื่องช่องเราก็รู้ๆกันอยู่ในกฎหมายของที่นี่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผน สร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองสร้างความสบายใจให้กับตัวเองทุกๆเรื่องนะคะพื้นฐานสำคัญเลยหนึ่งถ้าเขารักเราเขารับผิดชอบตัวเราเขาดูแลเราเขาต้องเข้าใจว่าเราคือคนไทยอาหารการกินห้ามกันไม่ได้เหม็นสักไหนก็แซบของค่อยเหม็นของเจ้าก็แซบของเจ้าเราไม่ว่ากันนะคะขอเพียงแค่ตรงนี้มันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดียายจ๋าบอกสาวๆทุกคนเลยนะว่าบอกย้ำเลยนะว่า อย่าตามใจเด็ดขาดในเรื่องอาหาร แต่ถ้าเราอดได้จะเป็นกินอาหารฝรั่งได้ตลอดไปก็ถือว่าคนเก่งนะคะยายจ๋าเชื่อเลยว่าคนไทยร้อยทั้งร้อยชอบกินส้มตำชอบกินน้ำพริกปลาร้า <laughs> ชอบกินของแซ่บๆเหม็นๆน้ำปลาขาดไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋าขาดไม่ได้จริงๆเนาะ สิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นมาดี สิ่งเหล่านี้ถึงจะมีปากเสียง ถ้าเราไม่ยอมมันก็ต้องอยู่กันไปแบบนั้น ผัวเมียเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีการตำหนิติกันเป็นเรื่องธรรมดายายจ๋าว่าหนีกันไม่พ้นนะ อย่างยายจ๋านี่ก็ไม่ได้ว่าลงรอยกันตลอดเวลานะคะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าเราขึ้นวูบแล้ว เขาเหยียบเราไม่ลงโอเคเลยเวลาไปก็เงียบ แล้วถ้าเกิดว่ายายจ๋ารู้ว่าตัวเองแรงเกินไปยายจ๋าขอโทษนะคะยายจ๋าขอโทษ เขาก็โอเคนะแต่บางทีส่วนมากจะเป็นทางเราขึ้นซะมากกว่านะคะฝ่ายนี้เนาะเขาก็จะช่วยเหลือเพราะว่าเราก็ทำงานมาตลอดคือเหมือนยืนหยัดคู่กับเขา แบบเขาเรียกว่า ล้อคู่เกวียนเลยใช่ไหมตลอดมาในเวลาจะเข้า19ปีจะ20ปีแล้วเนี่ยไม่กี่เดือนนี้ก็20ปีแล้วนะคะชีวิตยายจ๋าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองในมุมมอง ของแต่ละคนแต่ละบ้านแต่ละครอบครัวเราเริ่มต้นยังไงนะสิ่งไหนที่เราสบายใจควรทำนะคะอย่าเป็นคนที่พูดน้อยอย่ากลัวพิกุลจะร่วงออกจากปาก เถียงได้เถียงนะคะเพราะช่วงโปรโมชั่นเป็นช่วงที่เราต้องปรับตัวเองและปรับนิสัยเขากับทุกๆเรื่อง ไม่ได้100ได้50ก็ยังดีเราพูดแล้วถ้าสิ่งที่เราไม่ได้เราจะได้เตรียมพร้อมปรับและเตรียมพร้อมเพื่อตัวเองด้วยไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาอยู่ทนทนทนไปทนไปจนหมด ความหมายทนไปจนไร้ค่าผลสุดท้ายเราทนไม่ได้มันยิ่งหนักหนานะคะทนแล้วมีค่าให้ทน วางแผนให้ดีแก่ตัวเองทนแล้วเราไร้ค่าเสียเวลาเรายังมีโอกาสเดินหน้าเพื่อหาโอกาสใหม่ นะดีไม่ได้หามันจนได้ดีอย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะและสิ่งสำคัญอย่าปิดความอยากความแซ่บเนาะถึงแม้จะเหม็นนั่นมันเราเกิดมากับปลาร้านะคะอันนี้ปิดไม่ได้จริงๆเนาะคลิปนี้ยายจ๋าขอฝากไว้แค่นี้นะคะง่ายๆสบายๆเนาะโอ้ยเหม็นปันใดค่อยกำมักยามาขัดเด้อเจ้าเอ้ยว่างั้นนะคะขอทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายจ๋าจากเบลเยี่ยมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ